ไปไหนนะ
เรือเนี่ย ตรงนี้ก็ไปกับข้าว
เอาลูกเอาใส่กางเกง
ไม่ ไม่ไปอยาก
มิกกี้แต่งตัวไปโรงเรียนครับ
ที่ไปตัวเลย
อ่ะนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงดีๆสวัสดีครับดูกล้องสวัสดีครับหันไปดีๆหันไปดีสวัสดีครับ
หนึ่ง
ครับผม มิกกี้แต่งตัวจะไปโรงเรียนครับ
สอง ไปโรงเรียนคร
มิกักี้เก่งแล้วครับ
บ ที่ที่เจ๋งเจี๊ยบครับ
มิกกี้ไม่หัวเราะแล้วครับ
ที่ที่เขาล้อแล้วครับ
มิกกี้คนเก่งแล้วครับ
โอเจ๋งเร็วครับ
มิกกี้หล่อไหมครับถามสิ
บ๊ายบาย
มิกกี้หล่อไหมครับ
ผมมา หรอ
มิกกี้หล่อไหมครับ
รอครับ
หล่อมากไหมคร
หล่อัมาก
บ โอ้ถามท่านผู้ชมสิไม่ได้ถามพี่มิก
หิวกิน หิวกินข้าว
เออเดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะแม่จ๋าให้กินนะหิวข้าวเหรอลูก
หิวข้าว
หิวมากไหมครับ
หิวมาก
กินกับอะไรลูก
หิวกิน
กินกับตุ้นตุนเหรอ
ร่วมมัม กินกับตุ๊ตุน
แม่จ๋าซื้อตุ้นตุนให้อยู่ เอายิ้มหวานใส่ท่านผู้ชมหน่อย ยิ้มหวานยิ้มหวานไม่ใช่ยิ้มอย่างนั้นแม่จ๋าสอนยังไงยิ้มอย่างนี้ไงลูกนี่หันมายิ้มอย่างนี้ค่ะนี่ยิ้มหวาน เออนั่นแหละยิ้มหวานลูกโอ้ยเก่งมากลูกชายใครเนี่ย ลูกชายใคร
ลูกชายที่ ลูกที่
ลูกชายใคร
ลูกตาได้ที่
ลูกชายแม่จ๋า
ลูกตาจ๋า
ลูกชายป๊าป๊า
ลูกตายาป๊าป๊า
เอายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานดีๆไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นยิ้มอย่างนี้แม่ลูกดูหน้าดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ค่ะ นี่ยิ้มหวานอย่างนี้ เออโอเคเก่งมาก มิกกี้แต่งตัวไปโรงเรียนบอกสิ
ไปกินเจอ
ไม่มา ทำดีๆทาแป้งก่อนทาแป้งก่อน ทาแป้งก่อนโอ้เก่งมากหล่อไหมคะ
หรอ
หอมกันก่อนหอมแม่ก่อนพี่เมง หอมก่อน โอ้เก่งมากลูกเก่งมาก ขอบคุณนะคะที่รับชม
ลุงวุ้นเขาไปชน
มิกกี้หล่อไหมครับ
จิจิโย
บ๊ายบายคร
บ๊ายบัาย
บสวัสดีครับสวัสดีครับพูดด้วยสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> เก่งมากลูก